ข่าวโหรดวง by ดวงดีกลับมานะครับ วันนี้อยู่ในบรรยากาศของแบบจะฝนจะตกเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวลมหนาวมาตอนเช้าเนาะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับอ่ะวันนี้ลงเสียงให้อยู่ในบรรยากาศออฟฟิศเนาะอาจจะมีเสียงแบบว่า มีเสียงรบกวนนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันนี้อ่านให้ฟังเนาะเป็นเรื่องราวของ6ราศีจากพังเป็นปังนะครับผู้ใหญ่อุปถัมภ์ยอดขายพุ่งนะครับโดยอาจารย์ไวท์ เปิดดวงออกมาโพสต์ถึงเรื่องราวนี้คำทำนายเป็นยังไงนะตี้อ่านให้ฟังนะครับแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแบ่งปันนะครับเพื่อคลิปนี้จะได้ส่งต่อให้กับเพื่อนๆได้อ่านได้ฟังได้ดูกันนะครับอ่ะเขาบอกว่า6ราศีนี้นะครับพระเกตนะครับส่งกำลังได้มาตรฐานเกษตรนะครับแล้วก็ภายใน2เดือนนี้จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับโอกาสดีมาแบบงงๆได้ของใหญ่กว่าเดิมจะมีโชคลาภแบบไม่คาดคิดนะครับยอดขายพุ่งผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะครับมีคนดีๆเข้ามาช่วยเหลือก่อนหน้านี้พังหลังจากนี้ปังสุดๆนะครับคนโสดมีเกณฑ์สละโสดจะได้คู่เป็นคนมีบารมีนะครับและ6ราศีนี้ได้แก่นะครับชาวธนูชาวเมษชาวพิจิกชาวมีนชาวเมถุนชาวกุมนี่คือราศี6ราศีที่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะครับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวโหรดวงและอยากให้เราไปอ่านข่าวของมนุษย์ท่านไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe วันนี้ไปแล้วบาย